มันปะเมียอยู่บ้านเด้
ว้าย
เขาว่างานอยู่
แล้วบ่ตกลงกันดีๆ เนาะ บ่เจรจา
โอ้ย ออกก่อนได้นะบ่าว จะพาออกได้
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่น้องลงมาเบิ่งช่างเพิ่นปั้นนาคพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นกะกำลังอันน่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ ติดเกล็ดเนาะ ช่างติดเกล็ดพี่น้อง มื้อนี้แล้วเนาะ แล้วบ่สองหรือแล้วตัวเดียว
ตัวเดียว
แล้วตัวเดียว โอ้ ช่างเพิ่นก็ไวเด้พี่น้อง หากะนะ หากะลูบยังวานนี่พี่น้องเอ้ย ลูบอันนั้นมัน <laughs> มื้อนี้เพิ่นติดเกล็ดแล้วมื้อนี้ ส่วนว่าเมนูของเฮามื้อนี้ก็สิแม่นต้มปลาค่อใหญ่พี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่ มื้อนี้พากันลงมาเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัด มื้อนี้อันน่ะ เชฟทำอาหารนี่สิแม่นพ่อบ้านเลย
พ่อใหญ่บ้านเลย
พ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่บ้านปรุงอาหารให้กินมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้กะว่าแซ่บแน่นอนมื้อนี้ ตอนนี้ทางพ่อบ้านกำลังปรุงแจ่วพี่น้อง ปรุงแจ่วกินกับหยังมื้อนี้
กินกับเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา โอ้ ครั้งแรกเลยพี่น้อง พ่อคอมบ่เคยได้ยินจักเทื่อเมี่ยงปลา <laughs> มื้อนี้ก็สิเป็นบุญปากเลยพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านเฮ็ดเมนูอันน่ะ เมนูพิสดารนะ เมี่ยงปลาพี่น้อง แต่เก่าเฮาได้กินแต่
อร่อยดีเลยนี่นะ
ฮะ
อร่อย อร่อย
บ่ แต่เก่าเคยกินแต่จ้ำกับก้อยพี่น้อง มื้อนี้ได้กินเมี่ยงปลา บ่ บ่ธรรมดา ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเมี่ยงปลาสิเป็นแนวใดพี่น้อง
ต้มปลาค่อใหญ่นี่
ปลาค่อใหญ่พร้อม เมี่ยงปลาเขาว่าว่า
เมี่ยง
เมี่ยงปลา โอ้ ได้ผักหลายอีหลีซะ
ใส่ผักกะเดาบ่ เออ ผักกะเดาเฮาพอกันกินอยู่บ่
เอากระบูนมานำ มีบ่กระบูน
บ่มีแล้วบ้านเฮา มีอยู่บ่ อยู่ไสมี
เพิ่นบ่กะ
โอ้ เฮือนใต้พุ้นเนาะ สวนผักกะหล่ำใหญ่
อันนี้ก็ผักกะโดน ผักกะโดน
ผักกะโดน ผักกะโดนเด้
โดนป่าเฮานี่แหละ
บอกเลยผักกะโดนบ้านนาอีก
สบายดีพี่น้อง
น่ะ เห็นบ่
สบายดีพ่อใหญ่ลำ
โอ้ยมา
สบายดีพี่น้อง
มาหมู่ลูก
เฮ้ย
ก็กินข้าวสามัคคีคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกร่วม กินข้าวสามัคคีร่วม
โอ้ยมา ลองชิม
เมี่ยงปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เมี่ยง
เพิ่นชิมมื้อก่อน พี่น้องเอ้ย เมี่ยงปลาพี่น้อง จวดๆ จักบาทเบิ่งพี่น้อง คั้นส้มมดแดงใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย กับแจ่วขมๆ ອັນໃດ ລອງເບິ່ງດູ.
ຊີມເບິ່ງດູ
ແຊບຫຼືບໍ່ແຊບ.
ເປັນໃດ ກຸກເພິ່ນຊີມກ່ອນ.
ກຸກຊີມເບິ່ງດູ.
ກຸກໄວ້ຄັ້ນຫັ້ນນະ.
ກຸກບໍ່ໄດ້ຄັ້ນ ເບິ່ງຊິຊີມນ້ຳດອກນີ້.
ຄາຊິມິ.
ຄາຊິມິບໍ່? ອີຫຍັງເນາະ ຄາຊິມິບາດນີ້ ແປບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍຊີມເບິ່ງນ້ຳຢູ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວນີ້ຊິປຸງໃໝ່ ຈັກເພິ່ນປຸງຄັກຫຼືບໍ່ ຊີມເບິ່ງນ້ຳມັນກ່ອນ.
ຢ້ຽມເລີຍ.
ຢ້ຽມເລີຍບໍ່? ໂອ້
ຄັກລະ ດຶງຫູ ດຶງຫູບໍ່ຢາກອອກພຸ້ນລະ.
ເອົາໂຕ
ຄັນບໍ່ເບິດບໍ່?
ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແມ່ນຕົວະໄປເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບອີ່ຫຼີໄດ໋.
ແຊບອີ່ຫຼີ.
ກິນເຂົ້າງ່າຍໂດ ມັນກໍເລີຍແຊບແດ່ຈັກໜ່ອຍ.
ກໍແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າຍ 2 ແລ້ວເດ້.
ບ່າຍ 2 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນຟາດບ່າຍ 3 ນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ຍັງ.
ບ່າຍ 3 ຍັງແຊບນະ.
ນີ້
ຈະໄປເອົາໝາກມ່ວງມາແຕ່ໃສ?
ຄືຈະເບິດຢູ່ຕິເນາະ ສາມຖ້ວຍ.
ເຮົາເບິ່ງກໍຊົງຄືຢູ່ພີ່ນ້ອງ ນັ້ນນະ ທາງສິລິວັດກັບພໍ່ບ້ານຍາດກັນຊີມຢູ່ນະຕອນນີ້ນະ.
ຊີມເບິ່ງພີ່ນ້ອງເດີ.
ມັນກໍຊິແຊບອີ່ຫຼີ.
ຊີມມັນກໍມັກສະໄລ ມັກຄືອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນໄງບາດນີ້?
ແນ່ນອນ.
ຄັກຢູ່ເນາະ.
ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ທ່າດີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຟັດມັນເບິດນັ້ນນະລຸງ. ຈຸກໄວ້ຫຍັງ ຟັດມັນເບິດນັ້ນ. ເບິດກໍຫີນເອົານ້ຳມັນແດ່ ເອົານ້ຳ.
ຜູ້ໃໝ່ມາຊີມພີ່ນ້ອງບາດນີ້. ເປັນແນວໃດ?
ວ້າຍ ມົດໄຕ່ປາກ.
ຫ່ວຍ
ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
ບອກດຽວ <laughs> ລົດມົດໄຕ່ປາກກໍຂາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັກປານຫຍັງ.
ເອີ ມີແຕ່ຜູ້ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເທື່ອໜ້າໄດ້ຢືມພໍ່ບ້ານເຮັດກິນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ປາດໂທ້
ສຸດຍອດ.
ລອງດູຈັ່ງ
ຊີມນ້ຳມັນບໍ່? ປາດໂທ້ ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ເປັນຄັ້ງແລກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ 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 ແນວຫໍ່
ອະໄລກໍ
ໄປເອົາຫົວບາດ
ບໍ່ແມ່ນ ໝ້ຽງປາພໍ່ບ້ານວ່າ ເພິ່ນປ່ຽນຊື່ໃໝ່ແລ້ວ.
ໝ້ຽງບໍ່?
ໝ້ຽງປາເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ຖຽງແລ້ວກໍວ່າເປັນພໍ່ຄົວເດ້.
ວ່າເພິ່ນເປັນກຸກເດ້ມື້ນີ້.
ໂອ້ໂຫ ຍັງຢູ່ນີ້. ໂອ້ຍ ຜົມບໍ່ເຫັນເນາະ.
ລຸງຈະເອົານ້ຳສົ້ມໃສ່ລູກບັດ ມັນແຈ່ວບໍ່ຢາກເຜັດບໍ່?
ເອົານ້ຳລົງມາເສີມກໍໄດ້ບາດ.
ລຸງຈານຊິແຊບແນ່
ຕ້ອງນະ ກິນເລີຍນະ.
ໂອ້ ນ້ຳຕົ້ມຊິແຫ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແຫ້ງແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວນ້ຳຕົ້ມນັ້ນ.
ຕ້ອງໃສ່ເຕັມໝໍ້ນະ ວ່າຈະໃສ່ໝໍ້ໃຫຍ່ໆ ຕົວນີ້ເຮົາຊິໃສ່ເຫຼືອພຸ້ນວ່າ.
ໃສ່ສະໝຸນໄພຄັບ.
ສະໝຸນໄພລົດເດັດເນາະ.
ໂອ້ຍ
ສົດເປັນສົດມື້ນີ້.
ຕອນຍັງກ້ອງອະຍະຢູ່ ນ້ຳໝົດ.
แจ่วนี่ได้ ส่งเผ็ดบ่
แจ่วเผ็ดดีเว้ย
กินมันสมมันก็คักอยู่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน กินข้าวนำกันพี่น้อง
ไผไปขุดแมงซอนทางใดนี่ เอาเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้คนพี่น้องเอ้ย ลำที่ 2 กินข้าว กินข้าว กินข้าวนำกัน กินข้าวตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย กินข้าวสามัคคีอยู่วัดเนาะ
สานี่มาหาม
อันยัง อันตักปลามีแล้วหั่นน่ะ แจ่วมีแล้วหั่น
มีแต่แจ่ว
บ่มีแจ่วบ่
จักอันยังนี่ว่าตัก